ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโอเมก้า channel เลยนะฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิวอะไร เหมือนเดิมอะชีวิตไม่มีอะไรหรอก กินมาม่าไปวันๆนะเออ หาคลิปไม่ได้เนาะ แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิว มาม่ารสอะไรเนี่ย เออ รสต้มยำทะเลน้ำข้นนะฮะ เขาบอกว่าเส้นเหนียว นุ่ม เส้นใหญ่ด้วยนะ เส้นแบบไทยๆ ต้มห้านาที อืม น่าสนใจนะ อืม สามารถหาซื้อได้ฮะ ตายำยำนะฮะ เขาไม่ใช่สปอนเซอร์ผมเหมือนเดิมนะฮะ โอเค จะไปยังไงก็ไปดูกันครับ ก็เสร็จแล้วฮะกับมาม่า นี่นะฮะ โอ้ น่ากินซะไม่มีอ่ะเหอะ เออ ผมจะรีวิวดูนะว่ารสเป็นยังไง ต่างกับคลิปที่แล้วไหม ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถกดไปดูได้นะฮะ ควันออกเลยเห็นไหมครับ อาจจะไม่เห็นหรอก ร้อนสิ่งแรกนะฮะ ที่ผมก่อนจะเอาเข้าปากเนี่ย ผมได้กลิ่น ได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศนะฮะ เหนียวนุ่ม อย่างที่บอก ทุกอย่างทุกอันที่มันเป็นยี่ห้อแบบใหม่อ่ะเขาบอกเหนียวนุ่มหมดแหละ แต่เขาบอกว่าแซ่บแบบไทย นี่น้ำมันนะฮะ อยากกลัวโรคปากว่ะ ไม่ค่อยแซ่บนะ แบบกินกินเพลินๆอ่ะ ไม่ต้องรสจัดมากอ่ะ กินได้ทุกวัยนะฮะ แต่ถ้าคุณจะแกล้งเพื่อน ก็สามารถเติมอะไรนิดหน่อยลงไปก็ได้ แล้วแต่คุณน่ะ นี่ อืม ว้าว น่ารับประทานจังเลยอ่ะ โอ้ยกระเด็น โอ้ย อ่ะจริงๆนะ กูน่าจะใช้ส้ม โอ้ my god อืม อร่อย คุณเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหม ซดแบบที่เป็นเส้นอะไรก็ตามอ่ะ ซดแล้วมันรูดใช่ไหม แล้วน้ำที่แบบติดเส้นอยู่มันค่อยๆไหลลงมา แล้วพอเราใกล้จะสุดใช่ไหม แล้วมันก็เดินซุดเข้าไปน้ำกระเด็นเข้าตา เคยมีไหมฮะ ถ้าเคยมีก็คอมเมนต์ด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมซื้อกันด้วยนะฮะ อืม อร่อยดีเหมือนกันนะนี่ ไม่ว่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ